โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับรายการเรื่องหลอนเช่นเคยวันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าก็คือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะผมในจังหวัดกาญจนบุรีโดยโรงแรมนี้เนี่ยเจ้าของเรื่องได้นำเรื่องราวเรื่องนี้มาเล่าในกระทู้ของพันทิปนะผมและผมมองว่าเรื่องนี้นะน่าจะใกล้ตัวหลายๆคนที่ชอบไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดกันนะครับ และเรื่องราวเรื่องนี้นั้นจะเป็นยังไงใครที่พร้อมจะรับชมคลิปนี้แล้วนั้นขอคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่พร้อมจะรับชมคลิปนี้แล้วนั้นไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับผม โดยเรื่องราวนะผมก็คือเจ้าของกระทู้เนี่ยต้องการที่จะไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็เลยได้ทำการออกเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีตอนเวลาประมาณตีสามนะผม แล้วก็ได้ไปกับครอบครัว ประมาณสี่คนมีน้ามีน้องแล้วก็มีคุณยายนะผมที่ไปด้วยกันในการทริปครั้งนี้แล้วก็ได้ไปถึงที่จังหวัดกาญจนบุรีตอนช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะผมแล้วก็จองโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งที่โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ค่อนข้างที่จะลึกมากจากทางถนนโดยทั้งสี่คนได้จองโรงแรมแห่งนี้ครับผมแล้วก็ได้จองถึงสองห้องโดยจะมีเลขห้องสองสองสองกับเลขห้องสองสองหนึ่งโรงแรมนี้มีประมาณสามร้อยกว่าห้องนะครับแต่ที่พักได้จริงๆเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณไม่ถึงห้าห้องและเจ้าของกระทู้ก็ยังบอกอีกนะครับว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยวังเวงมากเพราะว่าทางเข้าอยู่ค่อนข้างลึกโดยระหว่างทางที่จะเข้ามาถึงโรงแรมนี้ผมก็จะเจอกับบ้านที่อยู่ข้างๆทางโดยบ้านแต่ละหลังผมจะเป็นบ้านที่มีลักษณะเหมือนกับว่าเอามารีโนเวทแล้วก็เอามาขายไว้โดยหลังจากที่เจ้าของกระทู้ได้กุญแจห้อง ก็ต่างคนต่างรีบเอาของขึ้นไปเก็บไว้บนห้องนะครับโดยระหว่างทางที่ขึ้นไปบนห้องนั้นก็บอกเลยว่า ระหว่างทางค่อนข้างที่จะหลอนมากๆหลังจากที่ทุกคนถึงห้องแล้วก็ได้เปิดห้องเข้าไป เจ้าของกระทู้ได้เล่าให้ฟังว่า ระหว่างตอนที่เขาเปิดเข้าไปในห้องนั้นบรรยากาศในห้องจะเป็นเหมือนกับว่าข้างในจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะหอมแต่ลักษณะภายในในห้องนั้นค่อนข้างจะมีความเก่าแต่ก็มีความสะอาดอยู่บ้างโดยลักษณะภายในนั้นห้องจะค่อนข้างโทรมมีแอร์ติดอยู่บนฝ้าเพดานก็พอหลังจากเจอก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผมลืมบอกว่าเจ้าของกระทู้ได้จ่ายเงินกับค่าห้องโรงแรมแห่งนี้ประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับพอถึงช่วงตกเย็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะผมก็ได้พากันไปกินร้านอาหารพอตกดึกช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งก็กลับมาที่โรงแรมกันก็สภาพบรรยากาศโรงแรมในช่วงเวลาตอนกลางคืนบอกเลยว่าน่ากลัวกว่าตอนเช้าถึงสองเท่า เพราะว่าระหว่างทางไม่มีไฟเลยนะครับและระหว่างทางเดินเข้าไปจากถนนไปถึงโรงแรมเนี่ยเกือบประมาณสองกิโลเลยก็ว่าได้ พอหลังจากเดินเข้าไปถึงตัวโรงแรมแล้ว ก็ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไป แต่ครั้งนี้นั้นทั้งสี่คนขึ้นลิฟต์นะผมไม่ได้เดินบันไดกันแล้ว เนื่องด้วยว่าบันไดที่เดินขึ้นไปบนห้องของเจ้าของกระทู้นั้นไม่มีไฟ และเป็นทางที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆ เนื่องจากห้องของเจ้าของกระทู้เนี่ยอยู่ชั้นสอง ระหว่างที่เจ้าของกระทู้นะผมเข้าลิฟต์เขามั่นใจว่าเขากดปุ่มเลขสองแน่นอน แต่ลิฟต์ตัวตัวนี้นั้นดันขึ้นไปโผล่ที่ชั้นสาม และบรรยากาศตอนที่ลิฟต์เปิดในช่วงเวลาณตอนนั้น เจ้าของกระทู้เล่าให้ฟังว่าบรรยากาศในชั้นที่สามนั้นเป็นลักษณะที่มีความมืดโดยชั้นสามนั้นไม่มีไฟเลย และหลอนสุดๆก็คือไม่มีใครไปกดปุ่มสามเลยแม้แต่สักคนเดียว พอรู้อย่างนั้นปุ๊บเจ้าของกระทู้จึงรีบปิดลิฟต์นั้นแล้วก็ลงไปชั้นสอง พอถึงชั้นสองก็พากันรีบเข้าห้องไป เปิดไฟแล้วก็ระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรนะผมสักพักนึงก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอาบน้ำพักผ่อนกัน แต่เนื่องด้วยว่าเจ้าของกระทู้ไม่ได้อาบน้ำผมเพราะว่าห้องน้ำของเลขห้องสองสองสองเนี่ยที่เจ้าของกระทู้อยู่เนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆ และบังเอิญในช่วงเวลาณตอนนั้น ห้องน้ำของ สองสองหนึ่ง เครื่องทำน้ำอุ่นดันพังนะผม ก็เลยได้ย้ายมาอาบน้ำกับห้องของเจ้าของกระทู้ พอตกดึกช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่ม ห้องของน้องก็เริ่มปิดไฟนอน ส่วนห้องของเจ้าของกระทู้ผมยังไม่หลับ พอตกดึกช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มก็ต่างคนต่างเริ่มปิดไฟนอนกันแล้ว ส่วนเจ้าของกระทู้เองนะผมก็นอนอยู่กับคุณยาย แต่เนื่องด้วยว่าเชื่อกันว่าถ้าปิดไฟแล้วอ่ะ คืนนั้นนะต้องเจออะไรกันแน่ๆ ก็เลยคุยกันว่าจะเปิดไฟกันทุกดวงภายในห้อง แล้วก็ได้ทำการเปิดทีวีทิ้งไว้ แต่ทำการปิดเสียง พอตกดึกช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน เจ้าของกระทู้เล่าให้ฟังว่าเขาเริ่มได้ยินเสียงจากชั้นบน เป็นเสียงเหมือนมีคนคนกำลังลากเก้าอี้อยู่ ยายที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตาสว่างขึ้นมาเหมือนกับเจ้าของกระทู้นะครับ และเจ้าของกระทู้เองก็เริ่มนอนแล้วก็สวดมนต์ไปเรื่อย และหลังจากสวดเสร็จนั้น มันกลับหนักกว่าเดิมครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่เขาได้ยินเสียงแว่วๆมา เหมือนกับว่ามีใครบางคนเนี่ยกำลังสวดมนต์แข่งอยู่กับเขา เจ้าของกระทู้จึงจำใจข่มตาหลับนะผม จนถึงช่วงเวลาประมาณตีสองเกือบตีสามนั่นเอง เจ้าของกระทู้เล่าให้ฟังว่ามีเสียงคล้ายกับคนกรีด ได้ยินเป็นเสียงแบบแว่วๆ ตอนนั้นน่ะเหมือนจะมีคนมาคอยเคาะกระจกบ้าง คอยเคาะ อ่าระเบียงบ้าง เป็นเสียงที่ค่อนข้างจะดังมากๆเลยนะครับ เจ้าของกระทู้เนี่ยจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ตัวเองนั้นนอนหลับให้ได้ จึงทำการเปิดเพลงกล่อมนอน แต่ตอนนั้นเจ้าของกระทู้เล่าให้ฟังว่าเขาเองได้เปิด The Ghost ฟังนะผม แล้วก็หลับยาวจนตื่นประมาณสักหกโมงเช้า พอตื่นขึ้นมา น้องกับน้าก็ตื่นตามกันมาเรื่อยๆนะครับผม โดยน้องของเจ้าของกระทู้เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนแอร์ที่เปิดเนี่ยกลิ่นไม่ค่อยดี แล้วก็ฝันแปลกๆ ฝันแบบไม่ค่อยดี เจ้าของกระทู้ก็เลยถามว่าฝันเกี่ยวกับอะไร น้องก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนที่ฝันน่ะ เรื่องราวมันเหมือนกับว่ากำลังหนีใครสักคนหนึ่งในโรงแรมแห่งนี้ และระหว่างทางที่หนีนั้นก็เป็นทางที่แบบยาวๆ วิ่งไกลมากจนถึงสระว่ายน้ำสระสระหนึ่ง แล้วก็เห็นเด็กคนหนึ่งนั้นกำลังจะกระโดดลงไปในน้ำที่ไม่มีน้ำในนั้น และแม่ของเด็กเองก็กำลังยืนตบมืออยู่ และกระโดดตามลูกลงไปในสระว่ายน้ำแห่งนั้น ซึ่งสระว่ายน้ำแห่งนั้นค่อนข้างที่จะลึกมาก บวกกับสระว่ายน้ำแห่งนั้นไม่มีน้ำเลย และน้องของเจ้าของกระทู้นั้นก็ได้เดินไปดูสองแม่ลูกคู่นั้น ตามสภาพนะผม ก็ทุกคนลองนึกสภาพสระลึกๆประมาณสัก สามสี่ เมตร แล้วไม่มีน้ำ แต่มีคนกระโดดลงไป ก็เละตามนั้นนะครับผม โดยน้องก็ตื่นขึ้นมาจากเหตุการณ์ที่เห็นในตอนนั้น แต่ทุกคนหลังจากที่ได้เจอเรื่องราวและได้ฟังจากสิ่งที่ได้ยิน ก็คุยกันว่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว จึงพากันเก็บกระเป๋านะผม แล้วก็ออกไปหาข้าวกินกัน พอเวลาประมาณเก้าโมงน่ะ ทุกคนรีบกลับมาเอาของตัวเองที่โรงแรมแห่งนี้ แล้วก็ลงไปที่ล็อบบี้ชั้นหนึ่ง และทำการยกเลิกการจองโรงแรมอีกคืนหนึ่งทันที และไปหาโรงแรมอีกที่หนึ่ง และโรงแรมที่นี้นั้นก็เป็นราคาที่ถูกกว่า สถานที่ใหม่กว่า แล้วก็ไม่มีความหลอนด้วยนะผม และบอกก่อนว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง และโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่เปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว โดยใครที่คิดว่าโรงแรมนี้คือโรงแรมอะไร หรือโรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่ไหนในจังหวัดกาญจนบุรีก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็ส่วนตัวเองผมก็ไม่เคยไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับ เคยไปแต่ไปเข้าค่ายรดเนาะก็ไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เลยตอนที่ไปกาญจนบุรี ก็จบไปแล้วผมสำหรับเรื่องราวของโรงแรมหลอนในจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ ก็เรื่องราวเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าจะใกล้ตัวกับใครหลายคนที่เดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆครับผม และต้องไปพักตามโรงแรม ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมในหลายๆเรื่องสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นั้นผมขอคนละหนึ่งไลค์และขอคนละหนึ่งติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้สำหรับใครที่รับชมจนจบแล้วขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้าทำเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ